ก็ไม่เป็นไรนะ มีอะไรเหรอ นายไปตัดผมกันดีไหม เอ๊ะ ไปไหม ไปนะ ไปไปไป เออ ไปเหรอ ฉันมาที่นี่บ่อยๆ ฝีมือคุณลุงเยี่ยมมาก ไม่ต้องห่วงนะ ซ้ายมังกรฟ้า ขวาเสือขาว หัวนี้ราคา15หยวน ถูกมากเลยครับ ฝากดูแลด้วยนะครับ อยากให้ข้าโกนหนวดให้เขาด้วยหรือไม่ อย่านะครับ ดูผิวนุ่มๆและบอบบางของเขาสิ ตัดเสร็จแล้วชอบไหม ตานายสวยมากเลย เหมือนมีดวงดาวซ่อนอยู่ในนั้นเลย เด็กน้อย เจ้าหน้าตาเหมือนแม่ใช่ไหม ข้าเห็นมาเยอะแล้ว เห็นแวบเดียวก็รู้เลย เหมือนแม่เหรอ ดูดีมากเลย ไม่รู้ว่าแม่จะชอบทรงผมใหม่ของฉันหรือเปล่า ต้องชอบมากแน่นอน ถ้าชอบก็มาอีกนะ แน่นอนครับ ไปก่อนนะครับ ให้ตายเถอะ ฉันลืมลูกบาสไว้ที่ร้านตัดผม นายกลับบ้านไปก่อนนะ ลุงครับ ผมลืมลูกบอล ยังเด็กแต่ขี้ลืมเนี่ยนะ ดึกแล้วไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วนะ เอ๊ะ ฉันหูฝาดหรือเปล่า เสียงแมวเหรอ จี้ชางไห่ ดึกแล้วทำไมมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวล่ะ นายเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น เธอพูดถูก ฉันไม่น่าเกิดมาเลย อะไรนะ ใครพูดแบบนั้นกัน ไม่มีใครชอบฉัน ทุกคนเกลียดฉัน ไม่มีใครรักฉันเลย ทั้งที่โรงเรียน ที่บ้าน ทุกที่เลย จี้ชางไห่ เกิดอะไรขึ้น แม่นายโกรธเพราะนายตัดผมเหรอ นายไม่เกลียดฉันเหรอ ฉันจะเกลียดนายได้ยังไง เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เพื่อนเหรอ ใช่สิ นายไม่คิดว่าฉันน่ารำคาญเหรอ ฉันอ่อนแอ ทำอะไรไม่ดีสักอย่าง ฉันคิดว่านายเก่งมากนะ นายจะชอบฉันไหม ฉันต้องชอบนายแน่นอน ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน และจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปด้วย นายกอดฉันหน่อยสิ ดีขึ้นไหม อืม อะไรขึ้น นายโดนดุเพราะตัดผมงั้นเหรอ คืนนี้ฉันขอไปนอนบ้านนายได้ไหม แค่คืนเดียวเท่านั้น